มันเป็นมูลค่าทางใจแล้วกันนี่ครับผมนี่กล้องของผมเองนะฮะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับชาว biker ชาวมินิเมเกอร์ผมนายอาร์ตเองครับผม โอเคครับผมวันนี้เราก็จะมาอวดห้องตัวเองกันนะครับผม อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือวันนี้ผมจะมาอวดห้องของผมเองครับผมซึ่งห้องนี้เป็นเวอร์ชั่นแค่ ศูนย์จุดห้า นะครับเพราะว่า ยังไม่แต่งห้องผมเพราะว่าจะเป็นห้องแบบว่าผมใช้แค่นอนอย่างเดียวยังไม่ทำห้องไว้ทำเป็นเป็นห้องตัวเองที่แบบมีคอมแล้วไว้ทำงานอะไรอย่างนี้นะฮะเพราะว่าผมกะว่าทำห้องของผมเป็นการเป็นฉากถ่ายรูปครับผม ซึ่งยังไม่ได้ซื้ออุปกรณ์นะครับผมซึ่งก็จะมีอย่างแรกผมซื้อนะอาจจะมีเตียงทำใหม่ครับผมแล้วก็จะมีโต๊ะคอมใหม่เป็นรูปตัว L แล้วก็จะมีเออเสาทำฉากครับผมนะฮะก็จะเราค่อยๆทำกันไปทีละส่วนทีละส่วนนะครับก็ตอนนี้เราจะอวดของที่อยู่บนเดี๋ยวผมซูมเดี๋ยวผมเอาให้ดูกันมันซูมไม่ได้กล้องผมซูมไม่ได้นะ มันป้านี่ไงครับของของผมนะครับผมนะฮะ <laughs> ก็บางของที่ผมไม่ได้ใช้ก็เก็บไว้ในกล่องแล้วก็เก็บไว้ที่เดิมนะแบบสวยงามนะครับผมก็จะมาดูกันว่าผมมีอะไรบ้างนะฮะในทั้งหมดนี้ผมเสียไปเท่าไหร่กันนะครับผมก็จะดูทีละอย่างกันเลยนะครับ โอเคครับผมอย่างอย่างแรกนะครับผมนะฮะก็จะดูนี้ก่อนครับ Steel Series นะครับผมเป็นหูฟัง full size นะครับผมเป็น set head นะฮะก็อันนี้ราคาอยู่ที่ สองพัน สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ตามตัวเองซื้ออันนี้ตามตัวเองซื้อนะครับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ตามตัวเองซื้อนะฮะโคตรแพงแล้วเป็นหูฟังตัวแรก gaming ตัวแรกของผมด้วย อ่า ต่อไป ที ที eSport T-Shock เป็นของ ที ที ครับผม ที ที eSport ค่ายมังกรแดงนะครับ นะฮะ ก็ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ครับเป็นหูฟังที่ผมไว้เล่น Infestation ครับผมเพราะว่าเป็นหูฟังที่แบบว่าเสียงเสียงเท้านี่แน่นมากหูฟังตัวเนี้ย นี่ครับเป็น Steel Series เอ่อ อ่านไม่ออกอ่ะนี่ฮะ นี่ครับผมเป็น Steel Series รุ่นตัวนี้นะครับซึ่ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเท่าไหร่อันนี้ก็เท่าไหร่วะอันนี้หนึ่งพันแปด หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ถ้าจำราคาไม่ผิดนะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาท นะครับผมเมาส์ Razer DeathAdder นะครับผมนี่ เห็นปะอ่านี่คืออันนี้ผมบอกก่อนเมาส์ตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อนะ อันนี้ไม่ได้ซื้อไม่ใช่พ่อแม่ซื้อนะครับอันนี้เป็นหูมันเป็นกิจกรรมของของ เกม Feeling ครับผมรู้จักปะผมมาเข้าร่วมกิจกรรมในงานนะผมแล้วผมได้เมาส์มานะครับซึ่งผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เลยตอนนั้นนะฮะก็มันนานมากแล้วตัวนี้นะฮะ ต่อไปเป็น Signo e-Gaming ครับผม นะฮะเป็น Red Out นะครับผมตัวนี้ก็พอกี่ร้อยวะจำไม่ได้ ผมผมซื้อของ Signo อ่ะไม่เกินไม่เกินพันอยู่แล้วประมาณแปดร้อยถึงห้าร้อยแต่ตัวนี้น่าจะน่าจะห้าร้อยเก้าสิบ ต่อไป ชุดอันนี้ฮะเป็นชุดเมาส์แล้วแผนแผ่นรองเมาส์ของผมของ Signo นะครับอันนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับผม นะฮะซึ่งเมาส์ก็ผมทำหายเรียบร้อยแล้วปล่อยไป ของ Signal เหมือนกันครับผมนะ ก็เป็นเมาส์ Signal จี เอ็ม เก้าหนึ่งเจ็ด นะครับ อันนี้ก็ซื้อมาในราคาอยู่ที่หกเก้า หกร้อยเก้าสิบมั้ย น่าจะหกร้อยเก้าสิบผมจะสังเกตว่าเมาส์ผมใช้เยอะมากนะครับ <laughs> ซื้อเยอะจริงเมาส์เพราะว่าเมาส์ผมอะบางครั้งอะผมเล่น Minecraft แล้วก็เล่น Infest ใช่ป่ะ Minecraft อะผมจะคลิกซ้ายเร็วมากเพราะว่าผมจะเล่นแบบ พี วี พี ไงคลิกซ้ายเร็วเป็นดักอะปั๊บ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 ส่วน Infestation ผมเอาไว้ยิงเคาะนะยิงเคาะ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 จะเคาะแรงมากนะแต่นี้ผมไม่ได้เล่นเกมแล้วพอพอกับเกมแล้วครับผม โอเคผมต่อไปผมเวลาผม stream นะผมใช้กล้องอะไร stream นะครับก็คือกล้องเวบแคมตัวเองนะก็คล้ายของนี่ครับ Logitech ครับผม Logitech ซี สามหนึ่งศูนย์นะฮะอันนี้อยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบป่ะ ไม่รู้ครับผมซื้อในงานเกม ผมจำไม่ได้ราคาผมขึ้นให้แล้วกันนะตัวนี้ผมจำไม่ได้ ส่วนเมาส์ตัวนี้ครับผม จี เอ็ม เอ่อของ Mission นะฮะ Mission เอ่อ จี เอ็ม ยี่สิบ ครับผมอันนี้ผมซื้อมาพร้อมกับโน้ตบุ๊กนะครับก็อันนี้ก็ เท่าไหร่วะ ผมอันนี้จำไม่ได้นะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนอันนี้แม่ผมซื้อให้นะครับแต่ราคาไม่ถึงพันประมาณสามร้อย สามร้อยหรือสี่ร้อยนี่แหละผมจำไม่ได้เดี๋ยวเช็คราคาให้ทีนึงนะครับจะขึ้นให้ นี่อันนี้ทีเด็ดเลยคีย์บอร์ดตัวแรกของผมเอง โอ้โหเป็น Steel Series เอ พี อี เอ็กซ์ นะผม Gaming Keyboard นะตัวใหญ่มากอันเนี้ยแล้วหนักด้วย เป็นคีย์บอร์ดที่มีปุ่ม macro ทั้งหมดเอ่อยี่สิบหกปุ่มครับเป็นปุ่ม macro ยี่สิบหกปุ่มนะสามารถเซตปุ่มตั้งค่าได้เวลาคนทำงานเนาะซึ่งผมก็ไม่ได้ใช้แล้วผมใช้คีย์บอร์ดธรรมดา นะฮะอันนี้ก็จำได้สองพัน สองพันหรือสามพันวะน่าจะสองพันแปดจำไม่ได้ครับมันเป็นราคาราคาเก่ามากครับซื้อมาตอนปี สองพันสิบสี่ครับผมตรงนี้นะ <laughs> ยังเก็บไว้อย่างดีอ่ะอ่ะคิดดูด้วยกันแผ่นรองเมาส์ตัวแรกของผมเหมือนกันของ Steel Series ครับผมอันนี้น่าจะเก้าร้อยอ่ะเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้แถมฟรีแถมฟรีตอนซื้อคีย์บอร์ดครับผมนะฮะมันแถมเสื้อคีย์บอร์ดมาให้ก็เอ้ยจะแถมจะแถมอันนี้มาให้ถ้าเราซื้อคีย์บอร์ดใช่ป่ะเสื้อ Steel Series ให้แล้วก็แผ่นรองเมาส์ให้ครับผม โอเคครับผมนะสองกล่องตรงนี้เห็นไหมครับก็คือตัว เอ็ม ยี่สิบสาม ผมเป็นไมค์ไมค์เอ่อ เป็นไมค์ติดคอมแล้วกันอ่ะเป็นไมค์แบบ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทครับผมไมค์เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะฮะส่วนไมค์ M M ยี่สิบ M ยี่สิบสองครับผมเป็นไมค์คอนเดนเซอร์เหมือนกันแต่ว่ามันจะต่างที่ว่าตัว M ตัว M ยี่สิบไอตัว M ยี่สิบสามผม M ยี่สิบสาม ต้องใช้ sound card นะครับแต่ว่าตัว M ยี่สิบสอง Pro เนี่ยมันมันจะไม่ใช้ sound card มันจะใช้ ยู เอส บี นะฮะก็จะได้ราคาที่ต่างกันหนึ่งตัวนี้ก็ แปดร้อยเก้าสิบบาทนะ โอ้แค่นี้ก็แพงแล้วอะ ต่อไปข้างบนไหมนี่ข้างบนตรงนี้เดี๋ยวผมผมย้ายกล้องกันผมผมไม่ค่อยสนับสนุนเกมเถื่อนเท่าไหร่นะฮะอันนี้เกมแท้ผม Far Cry โฟร์ เนี่ย Far Cry โฟร์ อ่ะโอเคครับผมนะเรามาดูข้างบนกันก่อนว่าผมมีอะไรบ้างนะฮะอันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์ผมอย่างใดนะผม นะเสื้อ จี คิว ครับผมนะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อย อันนี้ไม่ใช่ gaming นะมันเป็นเสื้อผ้านะครับ บอกเลยว่า ของโคตรดี อ่ะต่อไปเป็นกล่อง โน้ตบุ๊กครับผม Nitro ห้านะครับอันนี้ อันนี้แม่ซื้อให้ ประมาณ สองหมื่น สองหมื่น ต้นๆจำไม่ได้เหมือนกันราคาเท่าไหร่แต่ สองหมื่น ต้นๆนะครับ หูฟังตัวหูฟังที่ผมใช้สำรองมาจากตัวแรก Infestation ครับผมเป็น Signal นะฮะตัวอะไรไม่รู้จำไม่ได้ราคาสามร้อยห้าสิบบาท อ่า อันนี้จอยจอยเกมของอันนี้ผม สองร้อยเก้าสิบ เห็นไหมอ่ะอันนี้สามร้อยเก้าสิบครับ ตัวนี้เป็นตัว power supply นะฮะตัวที่จริงอ่ะตัวที่ผมเปลี่ยนไปแล้วมันเป็นแปดร้อยห้าสิบวัตต์นะฮะอันนี้มันเจ็ดร้อยนะครับ จริงๆเป็นตัว power supply นะก็จำราคาไม่ได้ตัวนี้แต่ประมาณ ประมาณสามปีที่แล้วอ่ะประมาณพันสอง นะฮะพันสอง ใครเห็นเห็นก็เห็นในคลิปไปแล้วนะผมในคอมผมผมนะฮะที่แต่งคอมมาปีนี้เลยนะฮะ ที่เป็นตัวใส่ ซี พี ยู นะเป็นเป็นระบายความร้อนเป็น cooler เออ นะฮะอันนี้จำไม่ได้แต่ราคาประมาณพันกว่าบาท ไม่เกิน สองพัน ก็ประมาณเดี๋ยวผม search ให้กันนะผมไม่รู้เท่าไหร่ผมดูให้ฮะตัวนี้นะ นี่ครับผมต่อไป ซี พี ยู ผมใช้ผมเป็น Core ไอ เจ็ด นะครับ Gen แปดนะผมตัว แปดพันเจ็ดร้อย นะฮะ ก็ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคามา แปดพันเก้าร้อย เก้าสิบ บาทครับผม เราใช้เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับผม นะของ Gigabyte นะครับ เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับผม สองศูนย์หกศูนย์ Super นะตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทอ่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะฮะ โอ้โหหมดไปกี่บาทแล้ววะ นะฮะนี่คือแหละอันนี้ เอส เอส ดี ครับผม เอส ดี card ผมเป็นของ Samsung นะครับผมตัว แปด แปดร้อยหกสิบ Pro นะครับผมอันนี้อยู่ที่ สี่ร้อย เอ้ย สองร้อย สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับอันนี้ นี่นะ ต่อไปเป็นแรมของ HyperX นะฮะแรมของ HyperX ครับผม no เอ่ออะไรนะ no แอล อี ดี เอ้ย no อะไรวะ no อาร์ จี บี นะครับไม่มีแสงไม่มีแสงครับ no อาร์ จี บี นะฮะ ก็ยังอยู่ที่ เออนี้อันนี้สิบหกกิกนะครับอันนี้สิบหกกิกอันนี้ก็อยู่ราคาเดี๋ยวผม search ให้อีกทีกันผมจำราคาไม่ได้นะฮะ ส่วนเมมบอร์ดที่ผมใช้นะผมเป็นของ เอ็ม เอส ไอ นะครับผมตัว บี สามร้อยหกสิบ นะครับผมไอเมมบอร์ดตัวนี้ใส่ได้แค่ของ ใส่ได้แค่ของพวก Gen แปด เท่านั้นนะครับบอร์ดตัวนี้นะฮะใส่ของ Gen แปด ได้อย่างเดียวนะฮะที่มันเฟี้ยวก็คือมันเป็นไอ้นี่ครับผมคาร์บอนนะฮะ ผมซื้อมามันเฟี้ยวดี อันนี้ก็ อันนี้เท่าไหร่นะอันนี้ผมซื้อมา สองพันสามร้อย นะฮะ อันนี้เมาส์ Razer ครับผมอันนี้อยู่ที่หกร้อยเก้าสิบบาทนะฮะ อันนี้เอาไหมท่านผู้ชม อันเนี้ย ของอยู่ตรงนี้เอาไหม อยากให้ดูก็ได้ครับ อันนี้ผมผมขอขอแบบสรุปง่ายๆนะ อุปกรณ์กล้องทั้งหมดผมจะอยู่ไว้ตรงนี้หมดเลยนะอุปกรณ์กล้องอ่ะผมจะไว้ตรงนี้หมดเลยพวกกล่องอะไรอย่างนี้นะฮะก็จะมีอยู่สองเนี้ยก็นี่ครับผมนะฮะสำหรับไมค์ที่ผมใช้อยู่สองอย่างนะผมไมค์ของ Boya ทั้งสองอันเลยครับ นะอันนี้เอ่อไมค์ Boya เป็นไมค์ wireless นะผมเป็นตัว ตัว บิว ดับเบิลยู เอ็ม สี่ นะครับผม อันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซื้อใน Lazada ครับ ส่วนนี้เป็น Boya เอ็ม เอ็ม วัน นะฮะ เป็นไมค์เป็นเหมือนไมค์คล้ายๆเหมือนไมค์แบบไมค์ติดปกติแหละ มันจะเป็นไมค์แบบเสียบปกตินะฮะ ก็อันนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ ครับผม ซื้อในซื้อพร้อมกล้องนะในร้านเลยนะครับ เลนส์ที่ผมใช้จะมีอยู่สองเลนส์นะครับผม ก็จะมีเลนส์ของ Olympus นะครับผม เป็นรุ่นของเพน Olympus เอ่อ เป็นเลนส์ของ Olympus ครับผม อันนี้จะเป็นตัว สิบสอง
เดี๋ยวนะสิบสองเหรอ ไม่ใช่ยัด คือ โอเคครับ โอเคผมนะเลนส์ที่ผมใช้จริงๆนะผมคือเลนส์สิบเจ็ดมิลนะครับผมไม่ใช่เลนส์สิบสองนะครับผมพูดผิดเองขอขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับผมโอเคครับผมชมนี้กันต่อเลย
อันนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งฮะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผม แต่ผมซื้อมามือสองนะ อันนี้ แปดพัน นะครับ ซื้อมามือสองนะ อันนี้ แปดพัน ส่วนอันนี้นะฮะ อันนี้มือหนึ่งนะ เป็น เป็นเลนส์ของเพนเหมือนกันครับ โอลิมปัสเพนนะฮะ นะฮะ คือ สามพัน บาทครับผมนะ งงดิ และเนี่ยคือ สามพัน บาทครับ ตัวเลนส์ตัวนี้ก็อยู่ สี่สิบ เอ่อ สี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม เอ็น เอฟ สี่ ถึง F อะไรวะ เอฟ ห้าจุดหก นะครับผม อันนี้อยู่ที่ราคาที่ สามพัน บาทนะครับผม อันนี้เป็นของแฟนผม แฟนซื้อสายนี่มาให้สายคล้องของกล้องนะครับ ก็อันนี้บอกไม่ได้เป็นมันเป็นมูลค่าทางใจแล้วกัน โอเคครับ สุดท้ายแล้ว นี่ครับผม นี่กล้องผมเองนะฮะ Olympus อี เอ็ม ห้า Mark สอง นะครับผม อันนี้ถ้าราคาเบอร์หนึ่งนะฮะ อยู่ที่ต่อราคาปัจจุบันนะ ราคาค่า body ครับผมนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผม อันนี้ผมซื้อมาเบอร์สองนะฮะ ราคาอยู่ที่ หมื่นหนึ่ง นะครับผม ซื้อมาปีที่แล้วนะฮะ ก็ใช้ดีมากนะครับ ผมบอกเลยนะ โอ้โห โอเคครับ แล้วก็อย่างหนึ่งครับผมนะฮะ จอ จอคอมผมใช้ถ่ายนะฮะ ไอ้ใช้ทำงานครับผมนะฮะ ก็เป็นตัวนี้ครับ เนี่ย เอ โอ ซี นะฮะ จำอ่านเสียงว่าไงเอ่ยไม่รู้นะครับ ก็เป็นจอ หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮิร์ตซ์ Full Color เป็นจอ ไอ พี เอส นะครับผม อันนี้ผมได้ราคาอยู่ที่จอปกตินะฮะ อันนี้อยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาทใช่ป่ะ อันนี้ผมได้ราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย ครับผม นะฮะ โอเคผม ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้กันด้วยนะผม เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปกันต่อไปนะครับผม ก็ขอให้ทุกคนนะโชคดีครับผม รักษาร่างกายให้แข็งแรงนะครับผม ที่กักตัวอยู่ที่บ้านผม เนื่องจากว่าประเทศไทยเรามีโควิด สิบเก้า นะครับผมนะฮะ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับแถมแถมแถมให้หนึ่งครับผม เคมเบอร์รี่ครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทของเก๋ไก่สไลเดอร์ครับ